สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้กลับมาพบกับวิชาภาษาอังกฤษของครูแพรวอีกแล้วนะคะ วันนี้วันพุธที่ 29 กันยายนนะคะ วันนี้ก็จะเป็นเรื่องสุดท้ายของภาคเรียนที่ 1 นะคะ วันนี้จะเป็นใบงานสุดท้ายนะคะของภาคเรียนที่ 1 นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง food นะคะ food แปลว่าอาหารนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคำที่ 1 กันนะคะคำที่ 1 ก็คือ fish แปลว่าปลา fish แปลว่าปลา คำที่สองนะคะ soup แปลว่าซุป ซุป แปลว่าซุป คำที่สามนะคะ hamburger แปลว่าแฮมเบอร์เกอร์ แฮมเบอร์เกอร์ แปลว่าแฮมเบอร์เกอร์ ต่อไปคำที่สี่ fruit แปลว่าผลไม้ fruit แปลว่าผลไม้ ต่อไปคำที่ห้าค่ะ ice cream แปลว่าไอศครีม ice cream แปลว่าไอศครีม ต่อไปคำที่หกนะคะ noodle แปลว่าก๋วยเตี๋ยว noodle แปลว่าก๋วยเตี๋ยว ต่อไปนะคะคำที่เจ็ด fried rice แปลว่าข้าวผัด fried rice แปลว่าข้าวผัด คำที่แปด milk แปลว่านม milk แปลว่านม ต่อไปคำสุดท้ายนะคะคำที่เก้า fried egg แปลว่าไข่ดาว fried egg แปลว่าไข่ดาวนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูใบกิจกรรมนะคะ นักเรียนเปิดใบกิจกรรมขึ้นมาค่ะ ให้นักเรียนจับคู่ภาพกับคำศัพท์ และเขียนตามรอยประให้สวยงามนะคะ นักเรียนระบายสีด้วยนะคะ ข้อที่ 1 เป็นรูปนม ข้อที่ 2 เป็นรูปผลไม้ ข้อที่ 3 เป็นรูปแฮมเบอร์เกอร์ ข้อที่ 4 เป็นรูปซุป ข้อที่ 5 เป็นรูปปลาใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูคำศัพท์ด้านขวามือกันค่ะ คำแรกคำว่า milk แปลว่าอะไรคะนักเรียน milk แปลว่านมนักเรียนลากเส้นนะคะ ลากเส้นจับคู่คำว่า milk ไปหารูปนมค่ะ ลากไปพร้อมๆกันนะคะ ต่อไปคำศัพท์คำที่สองนะคะคำว่า soup soup แปลว่าอะไรคะ แปลว่าซุปนะคะ นักเรียนลากเส้นจับคู่คำว่าซุป ไปหารูปภาพอาหารนะคะ รูปซุปนะคะ ต่อไปคำศัพท์คำที่สามนะคะ fish fish แปลว่าอะไรคะนักเรียน แปลว่าปลานั่นเองนะคะ นักเรียนลากเส้นจับคู่คำศัพท์คำว่า fish ไปหารูปปลานะคะ ต่อไปคำศัพท์ข้อที่ 4 นะคะคำที่ 4 fruit fruit แปลว่าอะไรคะแปลว่าผลไม้ใช่ไหมคะ นักเรียนก็ลากเส้นจับคู่ไปเลยนะคะ ลากเส้นคำศัพท์คำว่า fruit ไปหารูปภาพผลไม้นะคะ ต่อไปคำศัพท์คำสุดท้ายนะคะ hamburger hamburger ข้อสุดท้ายก็คือแปลว่าแฮมเบอร์เกอร์นะคะ นักเรียนก็ลากเส้นจับคู่แฮมเบอร์เกอร์นะคะ เสร็จแล้วนักเรียนอย่าลืมระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูแพรวก็ขอจบการสอนแต่เพียงเท่านี้นะคะ เอาไว้เจอกันใหม่เทอมหน้านะคะ สวัสดีค่ะ